สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาเข้าครัวกันทำอาหารนะคะ เจี๊ยบรับหน้าที่เพื่อนธนามานะคะ เจี๊ยบจะทำส้มตำปลาปูปลาร้านะคะ แล้วก็จะทำตำไทยด้วย แล้วก็จะมีแกงไก่ใส่มะเขือลายมะเขือเปราะบ้านเราเนาะแล้วก็ขนมจีนด้วยนะคะ แล้วเจี๊ยบก็ยังมีแครปลางกูลซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นแผ่นเกี๊ยวทอดที่ห่อครีมชีสแล้วก็ปูอัดนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะโชว์ให้เพื่อนๆดู อันนั้นอ่ะเจี๊ยบทำไปเมื่อคืนแล้วนะคะ ก็เมื่อคืนทำไปเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราก็จะมาเตรียมของกันสำหรับพรุ่งนี้ โทษทีนะคะถ้าบ้านรกไปหน่อยเพราะว่าไปตลาดมาแล้วของเยอะมากนะคะ ก็ซื้อไก่บ้านมา4ตัวกะทิแม่พลอย10กระป๋องนะคะ ก็คือแบบเราจะทำแกงหม้อใหญ่ๆ แล้วก็มีขนมจีนประมาณ4ห่อ ซึ่งต้มออกมาเราจะต้องเยอะมากนะคะ ซึ่งเพื่อนกลัวอาหารไม่พอจริงๆอ่ะ เพื่อนเขาสั่งอาหารไทยไปด้วยนะคะ 3-4 อย่างนะคะ แต่รวมกับอาหารของเราด้วยนะ แล้วก็คือวันเกิดเพื่อนทั้งทีจัดหนักจัดเต็มค่ะ เพราะว่าเพื่อนทำกับข้าวให้เรากินบ่อยมากเลยนะคะ เวลางานวันเกิดเพื่อนทั้งทีเราก็นะคะต้องทำเต็มที่ค่ะ แต่ว่าแม่ครัวก็ต้องเตรียมของ1วันก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเขาจัดงานเช้ามากพรุ่งนี้ที่สนามบินนะคะ เขาจัดกันที่สนามบินพรุ่งนี้เจี๊ยบเองเจี๊ยบก็จะทำแกงไว้คืนนี้ต้มขนมจีนแล้วก็ขูดมะละกอส่วนเกี๊ยวเจี๊ยบก็ห่อเมื่อคืนนี้แช่ช่องแข็งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเกี๊ยวน่ะเจี๊ยบจะมาทอดตอนเช้าพรุ่งนี้ก่อนออกบ้านนะคะพรุ่งนี้เจี๊ยบก็คงให้เจ้าภาพเขาสวยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็คือว่าพรุ่งนี้เจี๊ยบรู้แน่นอนว่าตื่นเช้ามาเจี๊ยบจะต้องหัวฟู เพราะว่าต้องทอดเกี๊ยวทอดนะคะ แล้วก็คงจะเยอะมากเลยใช้เวลาทอดเหมือนกัน เพราะว่าการทอดของทอดเราจะทอดให้สวยงาม เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนผัดเปลี่ยนน้ำมันอยู่ตลอดการที่ทอด เพราะของเยอะมากนะคะ ก็เลยวันนี้ก็จะมาโชว์การทำมะละกอคุยกันไปเมาส์กันไปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเกี๊ยวที่เจี๊ยบได้ห่อไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ทำเป็น2ชั้นไปเลย เห็นขนาดนี้นะคะ ทอดฟูขึ้นมานี่ไหลประมาณแบบถาดใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ก็จะห่อไว้เรียบร้อย ก็แช่ช่องแข็งนะคะ การแช่ช่องแข็งจะทำให้แผ่นเกี๊ยวเราจะทอดออกมาแล้วกรอบฟูมากนะคะ เพื่อนๆก็นี่ก็เป็นการเตรียมของของเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสจะทอดโชว์นะ เดี๋ยวไปทำมะละกอกันก่อนเลย โห ขูดมะละกอสี่ลูกก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ถึงจะลูกเล็กก็จริงก็มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ทุกอย่างอ่ะมันใช้เวลาโดยเฉพาะการที่เราทำอะไรเยอะๆแบบนี้เพื่อนๆ เจี๊ยบก็เลยต้องเตรียมไว้อย่างมะละกอนี่นะคะ เจี๊ยบก็จะขูดใส่ ถุงๆไว้อย่างนี้เลยนะคะเราถุงแล้วก็เดี๋ยวเจี๊ยบจะหั่นมะเขือเทศแครอทมะนาวแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ เพราะว่าถ้าตำลาวเจี๊ยบก็จะใส่ลงไปเลยข้างบนถุงนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะทำเป็นถุงๆแล้วเดี๋ยวจะทำน้ำส้มตำเป็นกระปุกไปต่างหากพอไปถึงงานอันนี้คืนนี้เราก็จะแช่ตู้เย็นไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พอไปถึงงานพรุ่งนี้เราก็เอาออกจากตู้เย็นเราก็ไปได้เลย เพราะว่าไม่ได้ไปได้เลยนะคะ คือเจี๊ยบต้องทอดเกี๊ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนจะไปงานนะคะ เพื่อนๆเจี๊ยบก็เลยเนี่ยต้องเตรียมส้มตำแล้วก็น้ำส้มตำไว้คืนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เจี๊ยบต้องทำอย่างวันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบต้องแกงไก่หม้อใหญ่ๆ ก็อย่างที่บอกไก่บ้าน4ตัวค่ะเพื่อนๆก็ไปเลี้ยงเขาทั้ง สนามบินเลยมั้ง เห็นเพื่อนธนาบอกนะคะว่า มีแขกประมาณ30 คนนะคะ มีแขกประมาณ 30 คน แล้วก็ชวนเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนแพทเขาก็จะเพื่อนแพทก็ไปด้วยนะคะ ธนาชวนเพื่อนแพทไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแพทโทรมาว่าจะมาแวะนั่งเล่นด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ เจี๊ยบก็เลยว่ามาได้นะ แต่บ้านรกมาก เพราะเจี๊ยบกำลังเตรียมของทำกับข้าวแบบยุ่งอยู่ แต่เขาก็อยากมานั่งคุยนะ แล้วก็เออโอเคโอเคมาเลยมาเลย เดี๋ยวถ้ามาทันจะให้แพทมาช่วยขูดมะละกอ <laughs> ไม่หรอกไม่พูดเล่นว่าเขาจะมาถึงเจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบคง ขูดเสร็จไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ลูกที่สองของเจี๊ยบละ นะคะ แล้วเดี๋ยวต้องมาเด็ดใบโหระพาหั่นมะเขือเปราะเตรียมทำแกงแล้วก็เดี๋ยวต้องสับไก่ต้องสี่ตัว จะทำไหวไหมคะจิรวรรณ จริงๆอ๋อพอชื่อพูดชื่อจิรวรรณนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่านะคะ ช่วงเรามาทำนู่นทำนี่แล้วก็เมากันไปดีกว่า ชื่อเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบใช้ชื่อย่อ จริงๆ ชื่อจริงอ่ะเจี๊ยบชื่อจิละวันสตารัตน์นะคะ แต่ว่าเวลาที่มาอยู่เมืองนอก ฝรั่งเขาจะเรียกชื่อเล่นเจี๊ยบ เจี๊ยบเขาออกยากอ่ะ บางคนก็ออกได้นะ บางคนก็ออกเสียงได้คล่อง แต่บางคนเขาออกยากเขาก็เลยขอพอจะบอกว่าเรียกจิรวรรณอ่ะจิละวันก็ไม่ได้นะ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะ JIRA ใช่ไหมคะ จิลา เจี๊ยบก็เลยได้ชื่อตั้งช่องของเจี๊ยบมาว่าจิลา เพราะว่าเพื่อนๆฝรั่งเรียกเราชื่อเต็มๆไม่ถูกนะคะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของนี่ก็เหมือนการเป็นการทำอาหารเมาส์มอยไปด้วย ช่วงขูดมะละกอมันเป็นช่วงอะไรที่เหงา นะคะ ก็เลยเอ๊ะ ถ้างั้นเจี๊ยบก็เลยเปิดทำคลิปดีกว่า เพราะว่าจะได้เมาส์ให้เพื่อนๆฟังไปด้วย เพราะว่าปากอยู่นิ่งๆ แล้วมือขูดๆบางทีมันก็จะหลับอยู่นะ เนาะก็มาคุยกันดีกว่าก็เลยเนี่ย ลูกที่สองแล้วนะคะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเมื่อกี้เพื่อนธนา เขาก็ โทรศัพท์มาถามนะคะ มาปรึกษา เพราะว่าเขาออกไปซื้อของเตรียมจัดงานที่สนามบินใช่ไหมเขาก็เลยออกไปซื้อของซื้ออะไรเขาก็เลยมาถามดูว่าต้องซื้ออะไรมั่ง ซื้อเยอะไหมอะไรแบบนี้ เพราะเพื่อนเขาก็ไม่ค่อย สันทัดในการจัดงานมากนะ แต่อย่างเจี๊ยบอะจัดบ่อยแล้วเจี๊ยบทำจัดบ่อยนี่คือเวลาถ้าชวนเพื่อนฝรั่งหรือว่าเพื่อนๆมานะคะ สมัยก่อนเจี๊ยบก่อนโควิดอะที่บ้านเราอะทำอาหารเลี้ยงเพื่อนบ่อยมากเลยนะ ก็ไม่ใช่บ่อยมากคืออาจจะ2-3เดือนครั้งหนึ่งแต่ว่าชวนทีก็เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก็ชวนมาที่หลังบ้านมานั่งทานด้วยกันก็จะเป็นคนทำกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างจัดงานอะไรเงี้ย แล้วเหมือนอย่าง2 ปีที่แล้วนะคะ เจี๊ยบก็เคยทำ surprise birthday ให้พี่ไบรอันที่บ้านของเรา ซึ่งพี่เขาออกไปทำงานนะคะ แล้วเจี๊ยบก็ลางานหยุดงานหนึ่งวันเพื่อที่จะมาเตรียมตัวทำอาหารอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เจี๊ยบก็ทำผัดไทยทำแกงเขียวหวานขนมจีนแกงเขียวหวานของเจี๊ยบนะขึ้นชื่อมากเลยนะคะ เพื่อนๆเกาหลีที่ทำงานนี่บอกให้ว่า หม้อใหญ่ ๆ แบบเลี้ยงคนทั้งโรงเลี้ยงถ้าที่บ้านเรานะ หมดค่ะ หมด หมดไม่พอนะ เพื่อนๆกินเสร็จ ห่อกลับบ้านกันด้วยนะคะ คือแบบขายดีมากๆเลยแกงเขียวหวานเจี๊ยบนะคะ คนเพื่อนที่นี่ชอบมากจริงๆ แล้วก็ เย่ลูกที่สองใกล้จะเสร็จแล้ว
Who are you talking to?
<laughs> My phone. <laughs> Come say hi.
Oh, okay.
Hi. <laughs> You know ลูกชาย <laughs> ลูกชายอยู่ในห้องเขาเดินออกมาได้ยินแต่เสียงคุณแม่คุยอยู่คนเดียวว่า <laughs> เขาถามแม่คุยกับใคร แม่บอกว่าคุยกับกล้องครับ <laughs> นะคะ ก็ไม่มีเพื่อนคุยอะค่ะ ก็เลยต้องคุยกับกล้องแล้วค่ะ ทุกๆวันนี้ก็เริ่มเพี้ยนๆแล้วนะคะ คุยกับกล้องบ่อยมาก นะ ช่วงนี้ถ้าเรามีโอกาสเราก็นะคะ ก็ทำช่วยเพื่อนหน่อย เพราะว่าต่อไปเราก็จะไม่ค่อยได้กินข้าวกับเพื่อนแล้ว นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปบอกทำไมว่าทำไมนะคะ ว่าเราจะไม่ได้กินข้าวกับเพื่อนแล้ว แล้วก็คงจะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนที่นี่อีกนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ แบบ sad sad ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า นั่งร้องไห้นิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกว่าทำไมเราถึงจะได้ไม่ได้เจอกันกับเพื่อนอีกนะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ <laughs> คือ แค่มีอะไรเข้ามาในชีวิตทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงและมันจะต้องไป มีการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แล้วก็เลย ก็เลยนี่แหละ ก็ประการนี้พอถึงจะไม่มีการเรื่องนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนบอกขอให้ช่วยเจี๊ยบก็ช่วยอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็ชอบทำอาหารเหมือนอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แบบ ยากมากสำหรับเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างขูดมะละกอสี่ลูกเนี่ยมันก็ลูกเล็กๆกันเนาะ แต่ว่าขอบอกว่าพอเทใส่ถาดมาแล้วจะเยอะมากนะ เพราะว่าไหนจะต้องหั่นมะเขือเทศนะคะ ซื้อมะเขือเทศมาสอง กระปุกนะคะไอ้สองกระจาดนะ เนี่ยมะเขือเทศเขาก็จะขายกันอย่างนี้นะคะ ที่นี่ตลาดจีนเมื่อเช้า ขูดขูดขูดต่อไปค่ะ แต่นี่ก็ยังจะต้องใส่แครอทเพื่อจะเอาสีสันนิดนึงเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ขนมจีนถาดใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ที่บอกว่า จะโชว์ทำต่อไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเลยมัวแต่คุยกับแพทอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำโอเค เดี๋ยวเราไปดูไก่กัน นี่คือหม้อแกงไก่นะคะ โอ้โห หม้อยักษ์มากเลยค่ะหม้อนี้ เป็นแกงเผ็ดเดี๋ยวเราจะเอาไปที่งานธนานะคะเพื่อนๆ จะให้ดูเยอะของเยอะ นะคะ เจี๊ยบใช้เครื่องแกงใต้แกง ไก่เป็นไก่นะคะ ไก่บ้านสี่ตัว ของเยอะมากค่ะ
A little bit long. A little bit long. Well, maybe not, huh?
Yeah, because by the time they get heat up, it will How many layer there? Three layer?
Three layers of crab rangoon.
Oh wow. Good job.
Anything left?
Yeah, even now he's like come so close to you. So like flying or actually they yeah. Love your music. Thank you.
Oh, he did pull the plane out.
He did?
Why is it sitting outside? So I don't know.
วันนี้สวัสดีค่ะเจ้าภาพจงเจริญ Happy Birthday ค่ะ วันนี้เรามางานวันเกิดเพื่อนนะคะ เพื่อนจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ วันนี้วันเกิดธนา อาหารเยอะแยะเลย ก็มีเค้กบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ จัดเต็มจัดใหญ่ ดอกไม้สวยมาก เอา
What else you want, baby? You want veggie?
Baby, I got it. I'll take it. I'll take care of it. No, I just wanna keep this
I make for you. Otherwise, you'll never get it.
เดี๋ยวมีข้าวเหนียวด้วยนะ
จ้าเพื่อนจ้า thank you.
You want
ผัดไทย
pad thai?
Yeah, just little bit, please.
Okay.
พี่ไบรอันเอาอาหารให้เจี๊ยบ Thank you. That's it.
Okay.
Not too much. Yeah, that's good.
Do you want
Who made the pad see ew? ผัดไทย at make.
Oh, I have to try a little.
Yeah. Yeah. Go ahead.
Here, I'll put a little of the sauce on here for you.
No,
Oh no.
I'll do it. I'll do it. Thank you, babe.
What else you want?
Nothing. That's good.
Curry in a bowl?
No, I'll take care of it. Thank you, babe.
Yeah, here, grab it and
Yeah.
what are these guys?
Sorry. That's no, I don't want it.
You want the spicy
I'll go get.
papaya salad, right?
Yeah, thank you, babe.
Here's the plates on there and the napkin underneath, okay?
Thank you, you better eat too. นี่หมูปิ้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีแคบลางกูลแล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะทอดมันกุ้งนะคะส้มตำเจี๊ยบทำส้มตำมา อันนี้เป็นส้มตำไทย แล้วก็เจี๊ยบต้มขนมจีนมาเมื่อเช้านะคะ ก็น่ากินมากนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนแพท
ตาออกมาสามตา
งามมาเลยค่ะ
คงจะติดหูตาเลย
สวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะเพื่อน เพื่อนหมวกน่ารักนะไหนมาโชว์หมวกดิ หมวกน่ารัก
หมวก เขาใส่ให้มันสนุกสนุกอะจ้า
นะหมวกน่ารักดีนะคะ
มีเหรียญอะไรเหรียญเก่าๆนะ
ก็เห็นละ อันนั้นตัวเองใส่เองใช่ไหมเออสวยสวย
ใช่จ้ะ
มันมืดในนี้ได้เหรอ
คนจีนเขาเหมือนกับเขาสะสมเหรียญนะ
อ๋อ เออ สวยสวยงามมาก
ขอขยับไปไว้หน่อยดีวะเพื่อน
อาหารก็ยุ่งแล้ว กันเลย
หมวก มาไปกินข้าวกับป้ากัน
ดีเรายัง
ดีอ่ะเขายังเป็นทหารนะก็ยังเป็นทหารกระโปรง
แต่ดีว่าวันนี้อากาศเย็นไม่งั้นจะแย่
Oh, I like the sparkly shoes.
สีเอ้ยสีเขาเข้ากันมากนะ สีขาวแล้วเขามีสีหมวกเข้าครีมกัน
อันนี้อะไรดีวะ
โอ้ยนี่เขาหรูมากดูดิ โอ้ยนี่หรูมาก
เขามีหมวกมันมีเนี่ยก็ใส่ผ้าก็ดี
หนูวันนี้หนูเป็นผู้บังคับบัญชา กินชิมอร่อยมากใครทำไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกันเจี๊ยบอยู่ไหน
The i3 has a twin electric, and then I have this as this is a hybrid. That's the i8. That's the i8, and that's a hybrid. I think it has a three-cylinder gas engine or something. It's really odd, yeah, really weird. Wow. Three-cylinder. Really funky. What's not alien? But gas recuperation engine and a very powerful electric engine. So then you think it's very dynamic. More than you would.